วันที่ 24 ธันวาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 71 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ ความหมายของการทบทวนอยู่ที่การมองเห็นตนเอง จังหวะก้าวที่สองของการเติบโตคือการทบทวน ความหมายของการทบทวนอยู่ที่การมองเห็นตนเอง เมื่อมองเห็นตนเองจึงตามหาเต๋ากลับคืนมาได้ เพราะเราทุกคนล้วนมีเต๋า แต่คนจำนวนมากไม่เชื่อในจุดนี้ จึงเอาแต่ออกไปตามหาเต๋าจากภายนอก ยังมีคนจำนวนมากแสวงหาการสัมผัสรู้และปาฏิหาริย์โดยเข้าใจว่านั่นคือเต๋า สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นความบกพร่องของการยอมรับและเข้าใจ ต้องแก้ไขด้วยการทบทวนตนเอง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 14 กล่าวว่าเต๋ามีจุดเด่น3ประการคือ มองไม่เห็น ฟังไม่ได้ยิน และคลำดูแล้วไม่พบ นี่หมายความว่าเต่าที่ยิ่งใหญ่นั้นว่างเปล่า ไม่มีหน้าตาสีสัน แต่สามารถให้กำเนิดสารพัดสีได้ ไม่มีเสียง แต่ประสานสารพัดเสียงได้ ไม่มีรูปลักษณ์และแปรเปลี่ยนได้สารพัดรูป เต่าล้ำลึกอัศจรรย์เช่นนี้เป็นต้นกำเนิดของจักรวาล อวัยวะสัมผัสของมนุษย์ไม่อาจสัมผัสได้ หากแสวงหาเต๋าด้วยสี เสียง และรูปลักษณ์ นั่นคือคนเราเดินหลงทิศผิดทาง ไม่อาจพบเต๋าที่แท้จริงได้ ยกตัวอย่าง บางคนเวลานั่งสมาธิ รู้สึกว่ามีแสง มีพลัง และมีเสียง จึงรู้สึกว่าอัศจรรย์มาก เมื่อแลกเปลี่ยนกับผู้อื่น จึงเน้นย้ำที่พลังงาน และความอัศจรรย์ ณ เวลานี้ สิ่งที่ควรมีคือการเตือนสติ หากยึดติดจะถูกสิ่งเหล่านั้นหวนกลับมาจำกัด เตาคือโอเหวย การแสวงหาสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการจงใจกระทำ เตาคือความไร้ แต่การสัมผัสเหล่านี้ล้วนเป็นความมี การสัมผัสทั้งหลายล้วนเป็นตัวนำพาซึ่งเป็นอัตตา เพียงแค่มีอัตตานี้อยู่ คนเราก็มองไม่เห็นเต๋าแล้ว เพราะเต๋าไร้อัตตา ความเป็นจริงก็ง่ายๆเช่นนี้เอง การนั่งสมาธิดีหรือไม่ แน่นอนว่าดี เมื่อคนเรามีเวลา การได้นั่งอย่างสงบสักพักคือการเสพสุข การนั่งสมาธิมีเทคนิคที่ดีอย่างไร การนั่งอย่างสงบก็คือเทคนิคที่ดี เพราะเรานั่งสมาธิเพื่อความสงบ มิใช่เพื่อแสวงหาสิ่งลวงตาที่เลือนราง การฝึกฝนเต๋าไม่มีเทคนิค มีแต่จิต เมื่อจิตสะอาด ร่างกายจึงแข็งแรง เมื่อจิตสงบ สติปัญญาจึงเกิด เมื่อจิตเป็นสุข โฉมหน้าจึงดูดี นี่คือเคล็ดลับ บนเส้นทางฝึกฝนเต๋าต้องทบทวนตนเองทุกวัน เราทบทวนเพื่อให้มองเห็นตนเอง การมองเห็นตนเองที่ว่านี้ ต้องรู้จักตนเองก่อน หากไม่รู้ว่าตนมีหน้าตาเป็นอย่างไร แม้มองเห็นแล้วก็ไม่รู้จัก การรู้จักตนเองต้องตั้งใจศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจริง ศึกษาเพื่อให้มีการยอมรับและเข้าใจที่ถูกต้อง หากแม้แต่การยอมรับและเข้าใจที่ถูกต้องยังสร้างไม่ได้ การฝึกฝนต่อไปเช่นนี้จะบั่นทอนความเชื่อมั่นจนหมดไป เพราะเมื่อคนเราไม่แน่ใจว่าตนถูกต้องหรือไม่ ย่อมไม่อาจมีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ได้ หากต้องการมองเห็นตนเอง ขอเพียงแยกแยะความคิดที่เหลวไหลได้ และไม่เกิดความคิดเหลวไหลก็ใช้ได้แล้ว เต่าไม่มีอัตตา จิตไม่มีความคิดเหลวไหล นี่คือลักษณะดั้งเดิมของตน การแยกแยะความคิดเหลวไหลคือ การรู้ว่าความคิดทั้งหลายล้วนผ่านมาเพียงครู่เดียว แล้วก็ผ่านไป ดังนั้นจึงเรียกว่าความคิดที่เหลวไหล เพราะมันไม่ยั่งยืน การไม่เกิดความคิดเหลวไหล เพราะรู้ว่าตนควรทำสิ่งใด ไม่ต้องคิดเรื่องที่อยู่นอกเหนือขอบเขตความสามารถ การฝึกฝนทักษะและคุณธรรม ก็คือการฝึกฝนสิ่งนี้ เมื่อฝึกสำเร็จแล้วจึงมองเห็นตนเองแล้ว ดังนั้นจึงกล่าวว่า จังหวะก้าวที่สองของการเติบโต คือการทบทวนตนเอง ความหมายของการทบทวนตนเองอยู่ที่การมองเห็นตนเอง ประเด็นสำคัญในที่นี้คือการแก้ไขการยอมรับและการเข้าใจที่ผิดพลาด เมื่อแก้ไขให้ถูกต้องแล้ว เต๋าจึงมาถึงในบัดดล จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2149